ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ต่อไปก็เป็นเรื่องของเมตตาบารมีนะฮะ เมตตาบารมีก็เป็นอีกบารมีหนึ่งซึ่งมีความสำคัญนะ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากหลังจากที่เราเองนั้น ได้ทำอธิษฐานบารมีมามากจนกระทั่งผังของชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นนะมันก็จะเห็นว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างไรนะเหมือนที่บอกว่าเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตนะ มันจะรู้ว่าชีวิตเรานั้นจะต้องเดินไปอย่างไรต่อไปถึงจะทำให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางตรงนั้นเนี่ย ซึ่งยิ่งเรา สร้างบารมีไปมากเท่าไหร่ เราก็จะเห็นว่าชีวิตของมนุษย์นั้นเป็นชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เป็นชีวิตที่ไม่มีแก่นสารนะเป็นชีวิตที่ มีความทุกข์เป็นพื้นฐานของชีวิตนะความเข้าใจในชีวิตตรงนี้เนี่ยจะทำให้ เกิดอารมณ์แบบหนึ่งขึ้นมานะซึ่งก็เรียกว่าความเมตตานะ ก็กลายมาเป็นเมตตาบารมีในบารมีที่9นะของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เมตตาบารมีนี้แปลว่า ความปรารถนาดีต่อกันนะ หรือหวังดีต่อกันนะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะเป็นความปรารถนาดีต่อกันหรือหวังดีต่อกันก็ได้นะ ก็คือมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะ มุ่งมั่นอยากจะให้เขา มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นตัวของเมตตาบารมีนี้จึงเป็นเรื่องที่ ต่อเนื่องมาจากการที่ชีวิตของเรานั้นเนี่ยเกิดความชัดเจนขึ้นมาแล้วก็เห็นชีวิตนี้มีความทุกข์ ก็จะเกิดความเมตตาต่อชีวิตอื่นๆเหมือนกันว่าเขาเองก็จมอยู่ในกองทุกข์ไม่ต่างอะไรกับเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะช่วยเหลือเขานะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่เนี่ย ก็กลายเป็นเมตตาบารมีหรือมีความปรารถนาดีต่อกันหรือหวังดีต่อกัน สุเมธดาบสท่านเมื่อค้นพบอธิษฐานค้นพบเมตตาบารมีแล้วเนี่ย ท่านก็พบว่า มีการอุปมาออกมาว่าธรรมดาน้ำย่อมแผ่ความเย็นไปให้คนดีและคนเลวโดยเสมอกัน ชะล้างมลทินคือธุลีออกได้แม้ฉันใด แม้ท่านก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญเมตตาให้สม่ำเสมอในชนที่เกื้อกูลและไม่เกื้อกูล ท่านถึงความเป็นเมตตาบารมีแล้วจักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ ความเมตตานี้ท่านอุปมาเหมือนกับน้ำนะซึ่งแผ่ความเย็นไปให้คนดีและคนเลวเสมอกันเลยคือมันไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เราไม่ใช่ว่าจะมีความเมตตาต่อเฉพาะคนที่ดีต่อเรานะ คนที่ไม่ดีต่อเราหรือคนที่เลวกับเราเนี่ย เราก็ยัง ทำหน้าที่ เหมือนเดิมนะคือทำเหมือนคล้ายๆกับน้ำที่แผ่ความเย็นไปให้ คนทั้งสองกลุ่มนะ แล้วก็ตัวของเราเองก็เจริญเมตตาเหล่านี้เนี่ยให้สม่ำเสมอ ในคนที่ทั้งดีดีกับเราแล้วก็ไม่ดีกับเรานะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ไอ้บารมีตรงนี้แหละมันก็จะทำให้บรรลุพระสัมโพธิญาณได้นะ เพราะฉะนั้นการอุปมาของท่านนี้จึงทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมานะว่าการเป็นตามตัวให้เหมือนน้ำนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ผู้อื่นนั้นได้ความเย็นเสมอกัน และก็สามารถที่จะกำจัดพวกธุลีนะหรือจะเป็น เท่าไค ตัวที่เป็นฝุ่นละอองอะไรที่ติดเนื้อติดตัวอยู่เนี่ยออกไปได้นะ ก็เมตตาบารมีนี่ก็เป็นแบบนี้นะ เมตตาบารมีนี้ใช้ถ้าโดยเฉพาะเจาะจงแล้วเนี่ยก็เราจะใช้สำหรับการละความพยาบาทนะความปองร้ายความคิดร้ายอะไรทั้งหลายแหล่กับคนอื่นนะ ให้หมดไป เพราะนั้นตัวเมตตาก็เป็นตัวที่เป็น ศัตรูโดยตรงกับตัวพยาบาทนะใครที่มีอารมณ์ร้อนมีความโกรธง่ายนะ คนคนนั้นก็ควรที่จะหมั่น ประกอบเมตตาอารมณ์นะให้เป็นอารมณ์เอาไว้นะ เพราะว่าพระโพธิสัตว์เองเนี่ย เวลาที่ท่านมีเมตตาบารมีนี้ท่านมีเมตตาจริงๆนะ ปรารถนาอยากจะให้ทุกคนเลยนะไม่เว้นที่รักมักที่ชังเนี่ย ให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนะ และแม้กระทั่งเมื่อท่านมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านก็ยัง สอนนะให้ภิกษุทั้งหลาย หรือพระสาวกทั้งหลายเนี่ย ให้มีความเมตตานะต่อคนทั้งหลายแม้กระทั่งคนที่เลวร้ายนะ มาทำร้ายกับท่านเนี่ย ก็ยังให้มีเมตตานะโดยท่านให้ คำสอนเอาไว้อย่างนี้นะท่านบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากจะมีพวกโจรผู้มีความประพฤติต่ำช้าเอาเลื่อยที่มีด้ามสองข้าง เลื่อยอวัยวะใหญ่น้อยของพวกเธอนะแม้ในเหตุนั้นภิกษุหรือภิกษุณีรูปใด มีใจคิดร้ายต่อโจรเหล่านั้นภิกษุหรือภิกษุณีรูปนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ทำตามคำสั่งสอนของเรา เพราะเหตุที่อดกลั้นไม่ได้นั้น ภิกษุทั้งหลายแม้ในข้อนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่เปล่งวาจาที่ชั่ว เราจะอนุเคราะห์ผู้อื่นด้วยประโยชน์เราจะมีเมตตาจิตไม่มีโทสะในภายใน เราจะแผ่เมตตาจิตไปถึงบุคคลนั้น และเราจะแผ่เมตตาจิตอันไพบูลย์ใหญ่ยิ่งหาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทไปตลอดโลกทุกทิศทุกทาง ซึ่งเป็นอารมณ์ของจิตนั้นดังนี้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงศึกษาด้วยอาการดังที่กล่าวมานี้แลนะฮะ นี่เราก็จะเห็นว่า ความเมตตาที่พระองค์บอกเรานั้นเนี่ย มันอยู่ในระดับที่ ใช้ชีวิตแลกกันเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเองนั้นถ้าเกิดไม่มีความเมตตานะมันก็จะมีความปรารถนาไม่ดีต่อกันเนี่ยหรือมีจิตคิดร้ายมันก็จะไปทำให้กิเลสอาสวะในตัวนั้นมัน ฟูขึ้นมานะแล้วก็จะไปทำความชั่วในรูปแบบต่างๆขึ้นมาได้มีการเบียดเบียนทำร้ายกันอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่การเมตตาของพระองค์นี้เนี่ยพระองค์ให้บอกเอาไว้เลยแม้กระทั่งว่า ใครจะเอาเลื่อยมาเลื่อยนะอวัยวะน้อยใหญ่ของพวกเราเนี่ย ก็อย่าได้ไปโกรธนะ ขอให้มีจิตเมตตา ในสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะ ไม่ให้มีเวรไม่ให้มีความพยาบาทนะซึ่งกันและกันเนี่ย เพราะฉะนั้นความมีเมตตาของท่านนี้จึงเป็นเมตตาที่ถึงที่สุดเลยนะ อยู่ในระดับใช้ชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียวนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีความเมตตาที่เขาใช้กันแล้วก็ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะ โดยในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอยู่3รูปด้วยกันนะท่านอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขนะก็คือพระอนุรุทธะพระนันทิยะพระกิมพิละนะท่านอยู่ด้วยกันในป่านะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปหานะ แล้วก็พบว่าท่านอยู่กันด้วยสามัคคีธรรมนะ ก็พระองค์ถามว่า พวกเธอพร้อมเพรียงกันปรองดองกัน ไม่วิวาทกันคือไม่ทะเลาะกันนะ ทำตัวเหมือนกับน้ำนมสดกับน้ำนะที่เข้ากันได้นะ มองดูกันด้วยดวงตาอันเป็นที่รักอยู่ด้วยวิธีอย่างไร คือเธออยู่กันอย่างไรนะจึงปรองดองกันนะถึงมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ท่านก็บอกว่า ข้าพุทธเจ้าคิดอย่างนี้ว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอ ที่เราได้อยู่ร่วมกับเพื่อนสหพรหมจารีเช่นนี้นะ ข้าพุทธเจ้านั้นได้เข้าไปตั้งเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมนะหรือเมตตาทางกายนะเมตตาทางวาจาเมตตาทางใจนะ ไว้ในท่านเหล่านั้นทั้งในที่แจ้งและที่ลับ ข้าพุทธเจ้ามีความคิดอย่างนี้ว่าไฉนหนอเราพึงวางจิตของตนให้เป็นไปตามอำนาจจิตของท่านเหล่านี้เท่านั้น ดังนี้แล้ววางจิตของตนให้เป็นไปตามอำนาจจิตของท่านเหล่านี้และ กายของพวกข้าพระพุทธเจ้าต่างกันก็จริง แต่จิตนั้นเป็นเหมือนดวงเดียวกันพระพุทธเจ้าข้า ท่านก็กราบทูลอย่างนี้ไปนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ชื่นชมมากเพราะว่าอะไรเพราะท่านอยู่ด้วยกันอย่างมีเมตตาจิตนะ คำว่าเมตตาจิตของท่านตรงนี้เนี่ยท่านแสดงออกอย่างไรนะ ท่านก็แสดงออกผ่านทางการประพฤติปฏิบัตินะเวลาที่อยู่ในกับเพื่อนทั้งสองรูปสามรูปนี่ ถ้าเกิดว่ามีใครเห็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งกำลังทำภารกิจอะไรอยู่นะ ก็จะ เอาจิตของท่านนี่นะไป วางไว้นะอยู่ในอำนาจจิตของแต่ละของอีกองค์หนึ่งนะคือหมายความว่า ท่านก็จะคิดว่า พระองค์นั้นเนี่ยหรือเพื่อนของเรานั้นเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านะ แล้วท่านก็จะลุกไปช่วยเลยนะไม่ต้องมีการเรียกกันไม่ต้องมีการบอกกันนะท่านก็ลุกไปช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นั่นก็ทำให้การอยู่ร่วมกันของท่านนั้นเกิดความผาสุกขึ้นมานะ ซึ่งเราเองเราก็อยากได้เพื่อนสาธรรมิกแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ คือถ้ามีเพื่อนสาธรรมิกที่ดีเนี่ยอยู่ร่วมกันไปเนี่ยโดยที่มีจิตอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปนั่งบอกกันเลยนะว่าขอแรงช่วยหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยนะก็สามารถที่จะรู้ จิตซึ่งกันและกันได้เนี่ยว่าเพื่อนต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างไร ก็เข้าไปช่วยกันนะถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยก็อยู่เป็นสุขนะ จะไม่ใช่มีแค่3คนนะแม้จะมี5คน10คน20คนขอให้จิตเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับหมู่คณะนั้นก็มีความสุข เราเองถ้าอยู่ในหมู่คณะนะเราก็ควรที่จะทำ สิ่งเหล่านี้นะเช่นเดียวกัน เราก็จะมีความสุขแบบเดียวกันนะ สามัคคีธรรมนี้ก็เป็นธรรมที่ พระทั้ง3รูปนะมีพระอนุรุทธะเป็นต้นเนี่ย ท่านใช้อาศัยในการอยู่ร่วมกันนะ มีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ทำให้หมู่คณะของท่านนั้นอยู่เป็นสุขนะจนกระทั่งท่านสามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้นะทั้งหมดเลยนะ ทีนี้มีเรื่องใน พุทธกาลนะเกิดขึ้นมา แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ใช้อำนาจของเมตตาจิตนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมตตาจิตนี้มีความสำคัญนะมีบทบาทสำคัญมากทีเดียวนะในการ ทำหน้าที่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ คือในสมัยนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปที่กุสินารานะ ก็ ในกุสินารานั้นก็เป็นเมืองหลวงแห่งหนึ่งนะที่มีพวกกษัตริย์กลุ่มมัลละนะ เป็นมัลละกษัตริย์เนี่ย ก็ทำหน้าที่ปกครองอยู่ ทีนี้พอพระองค์เสด็จไปที่เมืองนั้นเนี่ยพวกเจ้ามัลละกษัตริย์เองก็ตกลงกันว่า ขอให้ทุกบ้านนะทุกบ้านคือหมายความว่าในบ้านที่เป็นกษัตริย์ทั้งหลายนี่นะ ขอให้มัลละกษัตริย์ทุกคนเนี่ย ได้ทำการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ใครที่ไม่ต้อนรับนะไม่จัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้เอาไว้ต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะถูก ปรับนะเป็นเงิน500กษาปเนี่ย ซึ่งก็เป็นเงินที่เยอะนะ อันนี้โลชามัลลกษัตริย์เนี่ยเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งนะที่ทำการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเขาก็เป็นเพื่อนกับพระอานนท์ด้วย พระอานนท์มีโอกาสได้สนทนากับโลชะ มัลลกษัตริย์เนี่ย ก็บอกว่าโอ้ท่านนี่ดีจังเลยนะ ที่ทำการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าง สมเกียรตินะ โลชามัลลกษัตริย์เขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งใหญ่อะไรขึ้นมาหรอกนะ เพราะว่า หมู่ญาตินี้นะให้ตั้งกติกากันเอาไว้ว่าถ้าใครไม่ต้อนรับก็จะถูกปรับเป็นเงิน500กษาปนะข้าพเจ้าทำไปเพราะถูกกลัวมากกว่านะกลัวว่าจะถูกปรับด้วยเงิน พระอานนท์ก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมโลชามัลลกษัตริย์ถึงพูดจาแบบนี้นะ ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ทูลพระองค์ว่าขอให้พระองค์ช่วยทำให้โลชามัลลกษัตริย์นี้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเถิดเพราะว่าอะไรเพราะว่า โลชามัลลกษัตริย์นี้เขาเป็นบุคคลที่มีคนรู้จักมากนะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะ คนที่ เป็นคนที่มีคนรู้จักมากอย่างนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับพระศาสนาอย่างมากเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าการจะทำให้โลชามัลลกษัตริย์เกิดความเลื่อมใสนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะ แล้วพระองค์ก็แผ่เมตตาจิตเห็นไหมฮะ พระองค์ก็ใช้เมตตาจิตเนี่ยเป็นตัวหลักเลยแผ่เมตตาจิตไปนะจนกระทั่งเมตตาจิตของพระองค์นั้นไปกระทบกับ โลชะมัลลกษัตริย์นี้ เขาก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า โอ้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดความเร่าร้อนขึ้นมาทีเดียวนะอยากจะเข้าเฝ้าพระองค์ ก็แสวงหาจนกระทั่ง พระองค์หาพระองค์เจอนะได้เข้าเฝ้าสมใจ แล้วก็มีโอกาสได้ฟังธรรมนะด้วยอนุบุพพิกถาแล้วก็อริยสัจสี่เนี่ย ก็ทำให้โลชะมัลละเนี่ย ได้เข้าถึงธรรมนะเป็นพระโสดาบัน เขาก็บอกว่าต่อแต่นี้ไปก็ขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระสาวกทั้งหลายเนี่ยรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะทิลนะปัจจัยเภสัชบริขารของเขาคนเดียวเถิด พระองค์ก็บอกว่าคนที่เข้าถึงธรรมแบบเธอก็คิดเหมือนกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นพระตถาคตกับพระสาวกก็จะรับ ปัจจัยสี่จากคนอื่นๆด้วยนะ เพราะนั้นด้วยเมตตาจิตตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวเนี่ยที่ทำให้ คนทั้งหลายเนี่ยเกิดความรู้สึก ผูกพันรักใคร่อยากจะเข้าหานะฮะ เราจะเห็นว่าเมตตาจิตแบบของเราเนี่ยอาจจะไม่มีอานุภาพแบบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีนะแต่มันก็จะช่วยทำให้เกิดความรู้สึกดีต่อกันนะ คนที่มีเมตตาเนี่ยก็ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนอยากเข้าใกล้นะฮะเพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่มีภัยไม่เบียดเบียนใครนะไม่มีภัยต่อกันและกันเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีเมตตาจิตแบบนี้นะแล้วก็ผลของเมตตาจิตของพระองค์นั้นก็ชัดเจนทีเดียวนะ ทีนี้การทำเมตตาจิตตัวนี้เนี่ย หรือมีการ แผ่เมตตาเป็นปกตินะหรือใช้เมตตาเป็นอารมณ์อยู่บ่อยๆเนี่ย ก็จะเกิดอานิสงส์นะกับชีวิตของตัวเองนะโดยที่ อันดับแรกนะเขาบอกว่า ถ้า จิตเป็นเมตตานะหรือทำใจให้เป็นเมตตาเนี่ย มีเมตตาจิตไปในสรรพสัตว์ทั้งหลายนะแผ่เมตตาไปอยู่บ่อยๆเนี่ย ก็จะหลับเป็นสุขนะ หลับเป็นสุขคือหลับอย่างมีความสุขนะไม่ใช่หลับแบบทุรนทุรายนะ หลับหลับตื่นตื่นนี้ก็ไม่ใช่นะก็หลับแบบหลับลึกหลับสบายนะ อันนี้ก็หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุขนะตื่นก็เป็นสุข ไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็ยังงัวเงียงัวเงียอยู่นะแต่ตื่นมานี่สดชื่นแจ่มใสทีเดียวนะตื่นเป็นสุข ไม่ฝันลามกนะ ถ้าฝันก็ฝันแต่เรื่องดีๆนะ เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยนะคือมนุษย์ทั้งหลายนี่ก็ย่อมรักนะ เหมือนกับ พระโพธิสัตว์ในสมัยที่ตัวเองยังไม่ได้ตรัสรู้นั้นเนี่ยหลายๆชาติท่านก็เกิดไปเป็นฤาษีชีไพรอะไรของท่านเนี่ยนะ ท่านก็ใช้วิธีแผ่เมตตาเนี่ยนะไปในทิศต่างๆสรรพสัตว์ทั้งหลายในที่ที่ท่านแผ่เมตตาไปก็จะมีความรู้สึกรักใคร่ปรองดองกันเนี่ยไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นท่านผู้มีความ รักในการแผ่เมตตาจิตไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายนะ แล้วก็เป็นที่รักของอมนุษย์ด้วยนะฮะ ไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวนะอมนุษย์ก็รักด้วยนะฮะ เทวดาก็ลงรักษานะ และเทวดาลงรักษานี่ก็ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ ไฟยาพิษหรือสัตราอาวุธอะไรทั้งหลายไม่กล้ำกลายนะ นี้ก็ไม่ต้องกลัวนะพวกไฟยาพิษสัตรานะ มีจิตตั้งมั่นนะ คนที่ทำเมตตาเป็นอารมณ์นะก็จะทำให้มีจิตที่ตั้งมั่น แล้วก็มีสีหน้าที่ผ่องใสนะ ไม่หลงไหลตายนะพอจะถึงคราวละจากโลกนี้ไปนะก็ไม่หลงสตินะ มีสติ และสุดท้ายถ้าไม่แทงตลอดคุณอันยิ่ง คือไม่แทงตลอดในอริยธรรมทั้งหลายนะ มีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นอย่างนี้นะฮะ ก็ย่อมเข้าถึงพรหมโลกนะนี่ก็เป็นอานิสงส์ ของ ผู้ที่มี จิตประกอบด้วยเมตตานะ ในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเล่าถึงเรื่องในอดีตนะเป็นชาดกเรื่องหนึ่ง ว่าในสมัยที่พระองค์นั้นเคยเป็นพระราชาเนี่ย แล้วก็ในเมืองนั้นเนี่ยมี อมาตย์คนหนึ่งนะเขาทำไม่ดีนะคิดร้ายต่อบ้านเมืองเนี่ย พระองค์ก็เลยเนรเทศไปนะเขาก็ไปอาศัยอยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ได้ไปเป็นข้ารับใช้พระราชาที่แคว้นโกศล เขาก็ยุยงปั่นป่วนนะ ให้พระราชาของแคว้นโกศลนั้นมารุกรานนะแคว้นของพระราชาเนี่ยซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์นะฮะ พระราชาของแคว้นโกศลก็สุดท้ายก็มารุกรานนะ แล้วก็เนื่องจากว่าพระราชาที่เป็นพระโพธิสัตว์นี้เนี่ยท่านไม่ได้สู้รบปรบมืออะไรนะท่านมีใจของท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาอารมณ์เป็นปกติเนี่ย เขาก็เลยมาจับท่านนะ แล้วก็ใส่สาแหลกแขวนเอาไว้ที่หน้าประตูเมืองนะ ให้ห้อยหัวลงนะ ตัวของพระโพธิสัตว์เองก็ทำเจริญกสิณนะจนกระทั่งได้อภิญญาสมาบัตินะ แล้วก็เครื่องพันธนาการทั้งหลายมันก็หลุดออกมาหมดเลยนะ ท่านก็ประทับนั่งอยู่ในอากาศนะ ด้วยจิตอันเป็นเมตตาของท่านเนี่ยทำให้เกิดพระราชาโกศลเนี่ยเกิดความเร่าร้อนขึ้นมานะ แล้วก็ อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ติดที่เลย พยายามที่จะ ดิ้นทุรนทุรายนะให้มันหายร้อนเนี่ย จนกระทั่งอำมาตย์ทั้งหลายก็บอกว่าเป็นเพราะว่าพระองค์นี้ได้ ทำอันตรายต่อพระราชาที่ไม่ทำอันตรายตอบนะ ท่านก็เลยบอกให้ไปปล่อยพระราชาพระโพธิสัตว์นะ ก็ไปถึงนะไปถึงก็ไปเห็น พระโพธิสัตว์นั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศนะ ก็เลยขอขมาลาโทษนะแล้วก็ ยกราชสมบัติคืนนะพระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้รับแล้วนะแต่ว่า ก็บวชไปเป็นฤาษีต่อไปนะ นี่ก็เป็นเมตตาจิตแบบหนึ่งนะซึ่งทำให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นมาสำหรับผู้ที่ คิดร้ายนะประทุษร้ายตอบเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ที่มีเมตตานะ จึงต้องเป็นผู้ที่มีใจปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะเป็นพื้นฐาน เราเองเราสร้างบารมีกันไปจนถึงกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย เราก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรให้ผู้อื่นด้วยนะการไปเป็นกัลยาณมิตรให้ผู้อื่น จะทำให้เขาเข้าใจเรานะเข้าใจว่าเราสร้างบารมีกัน เพื่อไปที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ก็ต้องทำด้วยจิตที่เป็นเมตตานะเราเองเราอาจจะเจอคนที่ชอบไม่ชอบนะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบเราไม่ชอบเราเนี่ย ก็ขอให้เรามีความเมตตาต่อเขานะในทุกคนนะทำให้เหมือนกับพระโพธิสัตว์ที่ทำตัวเหมือนกับน้ำเย็นๆนะที่ไปชโลมกายชโลมใจ ของผู้คนทั้งหลาย คนที่ดีอยู่แล้วเขาก็จะได้ดียิ่งขึ้น คนที่ไม่ดีก็บางทีอาจจะได้คิดได้นะแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสมัย เพราะนั้นเมตตาบารมีนี้ขอให้ หมั่นทำนะหมั่นแผ่เมตตาจิตนะ ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนะทำได้ทุกวันก็ยิ่งดีเพราะทำให้เราเป็นที่รัก ของมนุษย์และก็อมนุษย์ทั้งหลายนะ นี่ก็เป็น เมตตาบารมีเมตตาบารมีนะ